ค่ะ และท่านที่สองนะคะ คุณฮิโรโอะ ยาสุดะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามโตโยต้าค่ะ
ต่อไปครับคุณณรงค์ชัยบัณฑิตวรภูมิผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทครับ
ค่ะ และท่านที่สี่นะคะ คุณวีรพลสุขสมบูรณ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมการผลิตค่ะ
ครับท่านสุดท้ายคุณธนถาธรรมวงศ์ประธานสหภาพแรงงานสยามโตโยต้าครับผม
ค่ะ ขอเสียงผู้ตบมือให้ผู้บริหารของเราหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ ลำดับถัดไปนะครับ ลำดับแรกแล้วกัน
อ่ะ <laughs> ลำดับแรกก่อนเนาะยังไม่ถัดไปเนาะเดี๋ยวเราเริ่มลำดับแรก เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ ลุ้นลุ้นลุ้นนะคะ วันนี้เรามาตักตวงความสุขสนุกให้กับครอบครัวชาว STM กันนะคะ ที่ Safari World นี้นะคะ
วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับรางวัลเป็นทองคำ หนักมากหนักจริงๆ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ โอเคครับผม
ค่ะ งั้นเดี๋ยวขอเริ่มเลยนะคะ ในลำดับแรกนะคะ ขอเรียนเชิญประธานจัดกิจกรรม STM Family Day 2024 รองผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมการผลิต คุณวีรพลสุขสมบูรณ์ ขึ้นกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในวันนี้ ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเชิญพี่บิ๊กนะครับผมพี่บิ๊กวีรพลของเรา
ค่ะ
ตรงกลางเลยครับพี่
ก็เรียน President Top Management และสมาชิกครอบครัวสยามโตโยต้าทุกท่านนะครับ ผมวีรพลสุขสมบูรณ์นะครับ ประธานจัดกิจกรรม Family Day ประจำปี 2024 ขอกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้นะครับ กิจกรรมนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบริษัทพนักงานและครอบครัวพนักงานนะครับ ซึ่งเราตระหนักดีว่าครอบครัวพนักงานทุกท่านนะครับ มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการสนับสนุนให้พนักงานทำงานอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อผลิตเครื่องยนต์ที่ดีมีคุณภาพส่งมอบให้ลูกค้านะครับ กิจกรรม Family Day ในปีนี้นะครับ เราจัดขึ้นด้วยประกอบด้วย 2 กิจกรรมด้วยกันก็คือ กิจกรรมแรกเป็น SCM Open House นะครับจัดไปเมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมา ซึ่งเราเปิดโอกาสให้ครอบครัวพนักงานได้เข้าเยี่ยมชมสภาพบรรยากาศ นะครับ ในโรงงานของเราซึ่งทางบริษัทเนี่ยมีการปรับปรุงให้กับพนักงานอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมสันทนาการร่วมกัน และในวันนี้นะครับกิจกรรม Family Day ที่ Safari World นะครับเป็นกิจกรรมที่ 2 ซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับความสุขสนุกกับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่บิ๊กด้วยค่ะ
ครับผมและในลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญพี่ธนถาธรรมวงศ์ประธานสหภาพแรงงานสยามโตโยต้าขึ้นเป็นตัวแทนพนักงานกล่าวขอบคุณบริษัทขอเรียนเชิญครับ เชิญครับพี่ถาระวังนะครับบันไดสูง
ขอเวลาสัก5 นาที นะฮะ เพราะว่ามีหลายเรื่องที่อยากจะคุยกับพวกเรานะครับ เรียนท่านประธานบริษัทท่านวิยศนะครับ คณะผู้บริหาร และก็ที่สำคัญครับ ประธานจัดงาน Family Day ในปีนี้และคณะทำงาน และที่สุดครับ พี่น้อง ครอบครัวสยามโตโยต้าทุกท่านครับสวัสดีครับ มือไม่ว่างใช่ไหมไม่ค่อยเสียงดังใช่ไหมเพราะว่า เขาเรียกว่ามันร้อนวันนี้นะครับ เอาละครับในฐานะที่เป็นตัวแทนพนักงานนะครับ ผมเองต้องขอขอบคุณทางผู้บริหาร และก็ ผู้ พนักงานทุกคนที่มาในวันนี้ บริษัทสยามโตโยต้าเรา เป็นผู้ผลิตเครื่องยนต์ และก็ จัดสวัสดิการ ให้กับพนักงานอย่างดียิ่ง ผมมาอยู่สยามโตโยต้าปีนี้ เป็นปีที่ 34 มีรถ มีบ้าน มีครอบครัวที่อบอุ่น และ บริษัทเอง ยังดูแลสวัสดิการไปถึงครอบครัวของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลหรือจัดงานท่องเที่ยวให้อย่างที่เรามาวันนี้นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญว่าบริษัทดูแลเป็นอย่างดี อยากจะเรียนพวกเราอีกครั้งหนึ่งว่า เราดูได้เลยครับว่า จากชลบุรีระยอง ฉะเทราจันทร์ตราดหรือว่าอยุธยา ไปดูว่าบริษัทไหน ที่จัดสวัสดิการ ที่ให้โบนัส ที่ขึ้นเงินเดือนมากกว่าสยามโตโยต้านี่ หาได้น้อย สิ่งสำคัญครับ คือบริษัทดูแลพวกเราอย่างดีมาก วันนี้ อาจจะมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ พวกเราคงรับทราบว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดี นั่นคือสิ่งสำคัญที่ผมในฐานะเป็นตัวแทนพนักงาน ได้พูดคุยกับท่านประธานบริษัทโดยท่านวิริยศเลยว่าในสถานการณ์เศรษฐกิจทั่วโลกไม่ดีในสถานะที่ โดนโจมตีเรื่องของรถ EV มาค่อนข้างเยอะเนี่ย พวกเรา ในฐานะเป็นกรรมการสหภาพในเป็นฐานะตัวแทนพนักงานและก็บริษัทวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนก็ฝากดูแลลูกหลานของเราด้วยนะครับก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับขอกล่าวขอบคุณครับบริษัทประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่ธนฐาด้วยครับผม
พูดอะไรดีล่ะสองคนแรกพูดไปหมดแล้ว ท่านประธานจัดงานคุณวีรพลก็บอกไปแล้วนะครับว่าวันนี้จุดประสงค์ที่บริษัทจัดงานวันนี้ก็เพื่อพวกเรา นะครับ ท่านธนถาก็มาบอกอีกนะว่าวันนี้เองพวกเราเข้าใจอยู่แล้วนะว่าเศรษฐกิจเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนเข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างดีนะครับ ทีนี้ของผมก็ในนามเป็นตัวแทนบริษัทแล้วกันนะครับ ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วความตั้งใจของบริษัทเนี่ยอย่างไรก็ตามเราคงอยากให้บริษัทสยามโตโยต้า อยู่ยั้งยืนยงใช่ไหมครับ แล้วก็พวกเราที่เป็นพนักงานสยามโตโยต้าก็ต้องมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี นะครับ เจริญเติบโตมั่นคงในหน้าที่การงานพร้อมกับครอบครัวที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะครับ
ยังมาไม่หมดนะคะ ยังเหลืออีกเยอะอยู่
บริษัทเราจะ
เพราะ 4,000 กว่าคน
ฝ่าฟันไปได้ นะครับ เพราะว่าสยามโตโยต้าที่จะอยู่ได้ก็คืออยู่ได้เพราะ พวกเราทุกคนนะครับ ไม่ใช่บริษัท นะครับ อยู่ได้เพราะพวกเราทุกคนที่ต้อง ร่วมมือกันช่วยกันนะครับ แล้วก็ปีนี้เองจริงๆเราก็ประสบความท้าทายหลายๆอย่างนะครับ
มีบินโดมด้วยนะมีบินโดมด้วย มีโดมบินด้วยนะ
พวกเรารู้ดี แต่ว่าเราก็ผ่านมาได้เนาะ เพราะว่า ความทุ่มเทของพวกเราความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกคนนะครับ
เนี่ยบินโดมมาแล้วโดมมาแล้วโดมมา
แม้ว่าพวกเราเองก็จะมีความยากลำบากนะครับ แต่ผมเชื่อว่า เราลำบากในวันนี้เพื่อ อนาคตเพื่อความสุขสบายของพวกเราในวันหน้า นะครับผมว่านี่เป็นเป้าหมายร่วมกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าอุปสรรคอะไรจะเกิดขึ้นผมว่าพวกเราช่วยกันเราฝ่าฟันไปได้
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกัน
ขอให้เรามีความตั้งใจ
EP หน้าจ้า
และผมเชื่อว่าพื้นฐานของเราก็คือทุกคนทำงานอย่างมีความสุข
เราจะต่อเป็น EP ไปนะคะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาช่องเต็งตองชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยนะคะ
มีพลัง นะครับแล้วก็ครอบครัวก็เป็นพลังสำคัญกับพวกเรา นะครับ ถึงเกิดเป็นวันนี้เรื่องของสยามโตโยต้าวัน